สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Namroob ทีวีนะคะ ตอนนี้หนูจะมาเล่นกระจกนะคะหนูจะโชว์มายากลกระจกให้ดู นี่นะคะมีกระจกแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันทะลุออกไปในนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูค่ะ หนึ่งสองปุ๊บ
โอ้
นี่ไงคะเข้าไปแล้ว นี่ไงคะ บ๊ายบาย แล้วขอมายากลต่อไปนะคะ แล้วดูนี่นะคะ ดูนี่นะคะฉันจะโชว์ให้ดูนะคะ ดูนี่นะคะ
เอาเอา
นี่นะคะ ดูนี่นะคะ คน รู้ไหมว่าทำไมใช้เข้าไปนี้ได้ข้อต่อไป นี่นะคะ ดูนะคะ หนึ่งสอง
มันเป็นยังไงคะ
เข้าไปไม่ได้ค่ะ มา
อ๋อ อันนี้เข้าไปได้ นี่คือมายากลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มาแต่เรามาทำรอบต่อไปมายากลกันเลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้โห นิ้วหายไปเลย โอ้ ว้าว เอามาจากไหนคะเนี่ย
รอบต่อไปนะคะแต่ครั้งนี้ใช้แป้งใหม่
ค่ะ อืม
หนึ่ง ก่อนนะคะ หนึ่ง ก่อนนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองอึ๊บ
อือหือ อือหือมาอยู่นี่
ได้แล้วค่ะ
ว้าว มายากลชื่ออะไรคะอันนี้
มายากลนิ้วมือค่ะ
ว้าว จากคณะอะไรคะ
คณะเท้าค่ะ
ไม่มีชื่อนามรูปเหรอคะ
<laughs> อ๋อ
นามรูปมายากล
ไม่ใช่ ชื่อน้ำลูกมายากลค่ะ
ค่ะ
มาเถอะ
ถ้าอยากดูอีกเรื่อยๆต้องติดต่อที่ไหนคะ
เดี๋ยวเรา เรามาทำรอบต่อไปนะคะ นี่นะคะมีกล้วยหนึ่งผลใช่ไหมคะ แค่คิดว่าคุณแม่จะกินได้หมดถึงหนึ่งนาทีมั่ง
หืม
ให้คิดว่าคุณแม่จะกินหมดถึงหนึ่งนาทีไหม
ถามแม่ยัง
ไม่ถาม
เอ้า
หนูรู้
ว่า
คุณแม่จะกินหมดตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งนาทีไหมคะ ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหมคะ
ถึงสิบนาทีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกล้วยยาว
ค่ะ
กล้วยเล็กๆกินแค่ถึงสองนาทีเสร็จแล้ว
ค่ะ
นี่นะคะกล้วยเล็กแบบนี้กล้วยใหญ่
ค่ะ
กล้วยยาวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวฉันจะโชว์มายากลต่อไปให้ดูนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ